สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมไบเบิ้ลครับผมวิชภาสสุเมธกุลครับ รับบทเป็นเวกัส
สวัสดีครับ ผมบิวจักรพันธ์พุทธา รับบทเป็นพีทครับ
เป็นไงสองคนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
โอ้ นาน <laughs> นานมาก ค่อนข้างนานเลยครับก็สำหรับการเตรียมตัวครั้งนี้ก็นานอยู่ครับ
โอ้ โอ้โอเคเมื่อกี้เหมือนได้เห็นในวิดีโอว่าเราเริ่มตั้งแต่
<laughs> ถือว่านาน
สองพันยี่สิบใช่ป่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างนาน
สิ้นปี
อย่างนั้นความสนิทของสองคนนี้ก็ต้องมากเลยนะ เพราะว่าเรา
โอ้
ใช่ครับผม
อยู่กันมานาน
ชิล
ใช่ครับผม
อืม มาพูดถึง character ของเวกัสกับพีททั้งสองคนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เยอะ
ในส่วน
อืม
มากครับ
บทของเราแต่ละคน
อ่ะสำหรับตัวบิวเองในตัวละครของพีทก็คือ เรียกได้ว่าเออเข้าสู่เส้นเลือดแล้วดีกว่า <laughs> คือมันอยู่อยู่ด้วยทุกช่วงเวลาครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกคุ้นชินกับตัวละครนี้มากขึ้น ไม่ว่าทั้งการเวิร์กช็อปทั้งการเรียนเองก็เออเข้มข้นมากขึ้นทำให้เรารู้จักตัวละครนี้มากขึ้นครับ
ครับผมแล้วของผมก็สำหรับเวกัสเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเวลาเข้าเวิร์กช็อปเนี่ยครับคือผมได้เข้าไปลึกมากเลยครับแล้วผมได้เข้าใจ motivation ของตัวละครตัวนี้ชัดเจนครับแล้วเหมือนได้รู้จักคนนี้ครับว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างที่เขาเป็นนะผม
เรียกว่าบทเวกัสอะมันมีหลากหลายอารมณ์มากเบิ้ลเครียดมากไหม
ใช่ครับ คือผมเครียดเรื่องภาษามากกว่า <laughs> แต่ว่าการสื่ออารมณ์เนี่ยผมคิดว่าผมเข้าใจเวกัสพอที่จะอ่าทำได้
อืม
ถึงฉากคู่ของสองคนนี้บ้างอย่างใน teaser อย่างเงี้ยกระแสตอบรับเป็นยังไงแฟน
อ๋อแฟนๆก็เหมือนเหมือนจะชอบนะ
อืม <laughs> ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
เหมือนจะได้แบบว่าอะไรตอบรับดี
อืม เพราะว่าขนาดเราเองยังเรายังตกใจเลย
ใช่ครับผม
ขนาดเห็นแบบ
ใช่ครับ
ว้าวแบบ
ๆว้าวฉากไหน
โอ้เกือบทุกซีนเลยดีกว่า เออ ว้าวปะว้าวปะ
ว้าว
ว้าว
โอเคว้าวก็ว้าวต้องว้าวในซิกแพคเขาหรือเปล่า
อ๋อยังไม่มีครับผมอ่าอันนี้กำลังกำลังพัฒนาอยู่ครับผม
แน่นอน อ่าใช่ใช่
แล้วกับหัวหน้าบริการล่ะคะบิวเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ของบิวในเรื่องของร่างกายก็ค่อนข้างหนักครับ เพราะว่าต้องมีคิวบูมากกว่าคนอื่นด้วย แล้วก็เอ่อฉากถอดเสื้อค่อนข้างเยอะครับ <laughs> ทั้งคู่เลยดีกว่า
อ่า
ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมกับเรื่องนี้ครับ
อืมแล้วนอกจากอันนี้แล้วคิวบูของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างที่ได้พอจะ spoil แฟนๆได้ไหม
อืม ก็ไม่ไม่อยากจะ spoil เยอะผมของเวกัสก็จะเป็น
หรือว่าจะ spoil love scene อย่างเดียวก็ได้นะ
อ๋อ
โอ
คิว้บูก็ได้ครับผมของเวกัสก็จะอารมณ์แบบว่าเดือดๆแบบเป็นคนเถื่อนๆแต่ว่าเหมือนเขา enjoy ในการที่ได้บูครับเขาได้แบบว่าปลดปล่อยอารมณ์
อืม
อืม
ที่เขากดดันอะไรเงี้ย
อืม
ของตัวพีทเองในเรื่องของคิวบูก็จะเน้น tactic เป็นหลักครับก็ถึงจะแบบไม่ได้ตัวใหญ่สู้คนอื่นได้แต่เน้นความว่องไว
อืมใช่
อ่
ครับ
อืม
อ่า
า งั้นงั้นถ้าให้คะแนนคิวบูของแต่ละคนล่ะคะให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้ลืมแล้วอ่ะ
หืม ผมให้ แปดจุดห้า แล้วกันนะยังมียังมีพัฒนาได้อยู่แต่ว่าถือว่า
อ่า
ระดับมาตรฐานนะผม
โอเค
บิวอะคะ
ของบิวประมาณ เจ็ดจุดห้า ครับเพราะรู้สึกว่าเออ ตามตามค่อนข้างช้าแต่ว่าได้อยู่ครับ แล้วก็รู้สึก
<chuckles>
enjoy enjoy กับคิวบูมากขึ้น
อืม
อ่างั้นแล้วถ้าให้คะแนน love scene ของแต่ละคนล่ะคะ
โอ้
โอ้โห
<laughs>
อ่า
อ่า
ผมว่า
คุณคุณให้คะแนนคุณให้คะแนนเขาเท่าไหร่
<laughs> ให้ไม่ถูกเลยอ่ะ
ต่างคนต่างให้อ่ะเบิ้ลให้บิวเท่าไหร่บิวให้เบิ้ลเท่าไหร่
เอาเป็นเก้าเก้าดีกว่าอืมเก้า
อืม
เฮ้ยทำไมต้องตรงกันด้วยอ่ะ
ผมให้
เพราะว่าใจตรงกันแล้วเดี๋ยว
ก็
<chuckles>
ใช่ เพราะว่าเราสนิทกันมากขึ้นเราเอ่อ touch feeling กันมากขึ้นรู้สึกเราสามารถเปิดรับความรู้สึกของกันและกันได้ มันทำให้รู้สึกว่าเออเราสามารถผ่านไปในซีนนั้นได้ค่อนข้างดีครับ
อ่ะทั้งสองคนน่ะสนิทกันแหละขอถามหน่อยถ้าให้เปรียบเทียบกันแล้วกันเป็นสัตว์จะเปรียบเทียบกันแล้วกันเป็นสัตว์ชนิดไหน เบิ้ลจะให้บิวเป็นอะไรบิวจะให้เบิ้ลเป็นอะไรคะ
อืม
เอ่อ อย่าคิดเยอะ
เหมือนก็คือ ที่ผมคิดอ่าอ่าสัตว์อันแรกที่ผมอ่าคิดก็คือแมวครับผมวิวเหมือนแมว
อืม
แต่ว่าแมวที่แบบว่ารับแขกกับแมวที่ที่อยู่ในอ่าแบบ
แมวที่อยู่หน้าร้านเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แมวกวัก
<laughs> แม่กวางเหรอ
ไม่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 ใช่คล้ายบอกว่าแมวที่บอกว่าชินกับคนเข้าเข้าเข้าออกออกออกอะไรเงี้ย
อ๋อต้อนรับแขก
ครับผมแต่ว่าก็จะนิ่งๆใช่ป่ะแมวต้อนรับแขก
อ่า แต่หน้ายิ้มตลอดต้อน
อ๋อ
ใช่นะ
เรา
รับแขก
ยิ้มตลอด
นึกว่าแมวกวักวะ
ไม่ใช่
แล้วบิวล่ะคะ
ของผม รู้สึกเหมือน นกเงือกครับ
พอเพราะว่าเขาจะได้คู่เราคนเดียว
เพราะว่า ใช่ โอ
เอ้ย
<chuckles>
เขารู้ไหมเนี่ย
้ ไม่รู้
What is คืออะไร
<laughs> อ่า bird อะไรกันครับ เป็นนกเป็นนกที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วใกล้สูญพันธุ์ไปแล้ว ใช่ในหนึ่ง
Dodo bird Dodo
ในหนึ่งชีวิตเขาจะมีคู่ได้แค่คนเดียว
ตอบตอบลึกนะ
เขาก็เลยจะมีคุณเขาจะให้คุณมีแค่เขาคนเดียวไงอ่างั้นขอให้ทั้งสองคนฝาก KinnPorsche The Series กับแฟนๆแล้วก็ช่องทางการติดตามของทั้งคู่ด้วยค่ะ
ได้ครับ
ครับผมพวกเรา Vegas Pete ครับ
ครับ
ไบเบิ้ลบิวครับเราอยากจะขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามกันนะครับผมแล้วสามารถรับชมได้ทาง Facebook ที่ KinnPorsche The Series นะครับหรือว่าใน YouTube Be On Cloud อันนี้คือติดตามข่าวสารได้นะครับผมทางช่องทางนี้ครับ
อืมสามารถอัปเดตได้ แล้วก็ไอ
แล้วก็ช่องทางส่วนตัวครับผมก็จะเป็นอ่า
จี Twitter
ไอ จี TikTok กับ Twitter ครับผมอ่า
ครับ
ไบเบิ้ลสุเมธครับชื่อเดียวกันหมดเลยครับผม
โอเค ของบิวจะมีหลายชื่อหน่อย
<chuckles>
ของบิวก็ ไอ จี นะครับ Bill Your Love นะครับ Twitter Bill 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 ตัว D สามตัวนะครับ แล้วก็ TikTok Bill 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 นะครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับ KinnPorsche The Series ครับ